สวัสดีครับอยู่กับช่องของพีทเหมือนเดิมนะครับวันนี้ นะวันนี้เอารถเก๋งผ่อน สี่พัน ตลอดสัญญานะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่หารถผ่อนถูกผ่อนสบาย วันละร้อยกว่าบาท นะวันนี้เอามาให้ชมเอามาให้ดูกันแล้วนะใครที่สนใจก็รีบจองกันเข้ามานะครับตัวนี้เป็น mitsubishi แอททราจ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เป็นตัว หนึ่งจุดสอง จี แอล เอส เกียร์ออโต้ ไมล์วิ่งมาแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่น โลประมาณนี้นะครับราคาเปิดเพียงแค่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบสี่ นะใครที่อยากได้รถผ่อนถูกๆมารวมกันเลยนะตรงนี้นะครับ นะดูโดยรวมกันไปก่อนดูภายนอกภายในกัน คือออปชั่นเยอะสุดแหละนะสำหรับรถอีโคคาร์คันนี้ผมว่า ออปชั่นเหนือเหนือคู่แข่งนะครับ อ่ามาไล่ดูรายละเอียดกันนะครับไล่กันไปเลยจากทางด้านหน้านะ เปิดเพียงแค่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ อ่ะ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทก็ผ่อนตลอดสัญญา สี่พัน นะประมาณนะครับ มีไฟตัดหมอกนะครับ ตกแต่งคิ้วขอบโครเมียมสวยงามลงตัวนะครับตามสไตล์รถ สมัยใหม่ๆนะ ฟิล์มติดตั้งแล้วเรียบร้อยนะครับ นะ นี่ ตัวนี้นะออปชั่นนะครับเปิดปิดไฟหน้าน่าจะเป็นออโต้นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ได้เป็นล้อแม็กทั้งสี่ล้อ ดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเป็นพับออโต้ด้วยนี่นะฮะ มีปุ่ม Smart Entry Push Start นะโอ้ออปชั่นนี่ รถใหญ่บางค่ายบางรุ่นนะออปชั่น ยังไม่เท่าเลยนะนะครับ ที่สำคัญนะครับโครงสร้างบอดี้สวยนะครับสีเดิมโรงงานตัวนี้นะครับไม่มีในเรื่องของชนหนัก นะดูรอบคันกันไป ชุดแต่งสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สาม เซ็นเซอร์กระยะถอยนะ ค่อนข้างที่จะสวย นะ เป็นรถมือเดียวออกห้างดูแลดีนะครับไมล์แสนสอง นะราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ใครที่สนใจอยากได้รถไปใช้งาน ไม่ต้องตากแดดตากฝนเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดได้สบายๆ เป็นอีโคคาร์ด้วยประหยัดด้วยนะครับ อ่ะ ดูภายในกันนะครับ เนี่ยดูไฟเลี้ยวก็เป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ ไฟเลี้ยวติดกระจกมองข้างคือตัวนี้มันพับออโต้นะครับ ปรับพับออโต้แล้วนะฮะเนี่ยสวิตช์ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า เนี่ยไฟหน้าสวิตช์เปิดปิดไฟหน้าปุ่ม push start นะครับ ช่องแอร์ ด้านหน้าตรงนี้เป็นทรงกลมสวยงามนะใส่พวกสีเงินเมทัลลิกเข้ามา ดูเนี่ยพวงมาลัยสามก้าน เป็นรถจัดอยู่ในกลุ่มของ Eco Car นะครับ Eco Car ของ Mitsu นะฮะตัวนี้เกียร์อัตโนมัติ นี่ ฐานเกียร์ก็ตกแต่งด้วย สีเงิน นะวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับช่องเก็บสัมภาระ เบาะหุ้มหนังสีดำนะเบาะหุ้มหนังสีดำนะอันนี้แต่ผมหุ้มไว้ให้แล้วนะฮะ ป้องกันไม่ให้เกิด ฝุ่นเกิดไรแหละนะครับดูแลให้ดีนะที่นี่รักรถมากนะครับดูแลรถดี นะครับ หลังคาสะอาดสะอาด นะครับ ขึ้นลงสบายพอสมควรแหละนะครับ รถประมาณนี้รถอีโคคาร์ ออปชั่นประมาณนี้ก็ถือว่าน่าใช้ นะครับสติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบน็อตทุกตัวนะไม่เคยแกะไม่เคยถอด อ่ะนี่ เป็นรถที่คัดเกรดมานะครับสภาพสวยรถบ้านมือเดียวนะครับ นี่เจ้าของลำดับที่สองเลย นะถ้าลูกค้าได้ไปก็เป็นคนใช้รถคนที่สอง อ่า อ่าเดี๋ยวปิดประตูไว้ก่อนนะครับ สวยๆเลยนะครับเป็นเบาะหนัง โทนสีดำดูแลง่ายด้วยแหละนะพอมันเป็นสีดำมันก็ดูแลง่ายมีช่องวางแก้วน้ำให้ด้วย ใครหารถผ่อน สี่พัน นะ นะครับผ่อนพอๆกับมอเตอร์ไซค์ ผ่อนพอๆกับจักรยานยนต์นะนะฮะ ถือว่าคุ้มแล้วล่ะนะครับ ไปกันได้หลายคนแล้วก็ถือว่า ค้าขายตลาดก็ได้นะนะครับ มีลูกเด็กเล็กแดงก็พอไปกันได้ ไม่ต้องไปตากแดดตากฝนเนาะนะครับก็ต้องว่ากันไปตามภาษารถ อีโคแหละหนึ่งประหยัดเงินด้วยประหยัดน้ำมันด้วยนะครับประหยัดค่า maintenance ค่าบำรุงดูแลรักษาก็ประหยัด มิตซูนี่ก็ถือว่ารูปร่างหน้าตาก็ออกมาสวย นะไม่ตกยุค นะครับ ไม่ตกยุค แอททราจเป็นรถที่ค่อนข้างที่ได้รับความนิยมพอสมควรนะ นะมีกลุ่มมีคลับของ คนที่ใช้ นะครับสำหรับคนที่ใช้แอททราจด้วยแหละนะครับ ถ้าจัดอยู่ในกลุ่มของอีโคคาร์ก็มีแอททราจ มีมิลาดนะ ที่เป็นทรงแฮชแบ็กนะแต่แอททราจนี่มันจะเป็นทรงซีดานเป็นทรงรถเก๋ง นะก็ถือว่าน่าใช้พอสมควรแหละนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับตัวนี้นะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ เติมได้ถึง อี ยี่สิบ เลย นะครับ ก็ทักทายกันเข้ามาโทรสอบถามกันเข้ามานะครับรถเล็กราคาประหยัดราคาถูกผ่อนสบายๆนะครับวันละร้อยกว่าบาท วันละร้อยกว่าบาทเองนะครับ อยากสบาย นะครับก็ โทรเข้ามาสอบถามกันนะครับคันนี้ก็จัดไฟแนนซ์ได้ นะ เงินเดือนหมื่นสอง ก็ซื้อได้ ครับซื้อคนเดียวนะซื้อคนเดียวผ่านเลยนะฮะดูรอบคันรถเนี่ยก็ ถือว่าน่าใช้พอสมควรนะครับ ถือว่าน่าใช้ ผ่อนอยู่เรทนี้นะครับถ้าเปรียบกับ รถจักรยานยนต์ผมก็ว่านะคุ้มค่ากว่าเยอะเลย นะไปไหนมาไหนก็สะดวกสบายหลายคนก็ไปได้ วันนี้ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่หารถผ่อนถูก นะครับผ่อนแค่ สี่พัน วันละร้อยกว่าบาทนะครับ นะ โทรสอบถามกันเข้ามาที่เบอร์เดิมนะครับศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า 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 แปด ห้านะฮะ ร้านเรานะครับตั้งอยู่ที่ถนนอ่อนนุชลาดกระบังนะครับเยื้องๆโรงพยาบาลสิรินธร นะใครเคยผ่านเส้นนี้นะครับลงมอเตอร์เวย์มา ก็มุ่งเข้าสู่ ลาดกระบัง นะฮะ ก็เยื้องๆโรงพยาบาลสิรินธรแหละนะครับนะสามแยกประเวศอยู่แยกประเวศนะฮะใกล้ๆแยกประเวศเนี่ยนะครับก็เดินทางเข้ามาดูรถจริงได้นะครับรถจริงสวยมากนะ คันนี้การันตี นะรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ